Hi สวัสดีทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ แพทดีขึ้นแล้วนะคะ จากการเป็นภูมิแพ้มาแบบอย่างรุนแรงนะคะ มากๆ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ แฟนๆ ที่ดูอยู่ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ข้อความกันเข้ามา แล้วก็เสนอยาต่างๆ แล้วก็เปปเปอร์มินต์อะไรกันแบบเยอะแยะมากมาย ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยแพทก็ต้องรักษาตัวเองอยู่เนี่ย ดูดูโดนจิ้มความความโหดของของเข็มของพยาบาลแพทดูสิ เหมือนโดนรอยสักค่ะ เหมือนโดนแวมไพร์กัดนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นแบบว่าโดนเข็มจอยจิ้ม โอ้ยทรมานอ่ะเพื่อนๆ การเป็นหมอดูจริงๆแล้วอ่ะ ไปดูแล้วก็รับพลังคนอื่นเข้ามามากๆ บางนึงบางทีก็ไปรับกรรมเหมือนกัน แพทต้องทำบุญบ่อยๆบ่อยๆค่ะ เนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม แต่ว่าไม่ไม่ยอมไม่ยอม give up นะ ไม่ยอมแพ้ เพราะว่าวันนี้จริงๆเราก็เหนื่อยนิดหน่อยนะ แอบแอบขี้เกียจ <laughs> แต่ว่ารู้ว่าเพื่อนๆรอก็เลยต้องมาเปิดให้นะคะ วันนี้จะไปเร็วนิดหนึ่งเนาะ วันนี้อยากใช้ไพ่ที่ที่ที่มันกิ่งกล่องแก้วนิดหนึ่งน่ารักน่ารักความสวยๆของไพ่อันนี้นะคะ มันเป็นอาหรับอาหรับนิดนึง แพทก็เลยพวกตุรกี แพทว่าแพทเคยเปิดแล้วแหละ แต่ว่าคิดว่าแพทชอบนะ ก็เลยคิดว่าจะเปิดกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้แพทเพิ่งใช้ไปกับการดูดวงส่วนตัวเมื่อกี้นี้ แล้วออกมาได้ได้ดีงามนะคะ ก็เลยคิดว่าจะเอามาใช้กันนะจ๊ะเพื่อน เป็นยังไงกันบ้างคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาหวังจะว่าว่าจะไม่หนักหน่วงนะคะ มากเกินไปนะเพื่อน โอเค ถ้าใครจะสนใจจุดเทียนมหามงคล โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการเรียกความรัก ใครที่อยากได้คนเก่ากลับมา โอ้โห คราวนี้เขาทำแบบเฉพาะเจาะจงเลยนะคะ เพื่อนๆ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คือวันอาทิตย์ อีกไม่ใช่อาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้านะคะ ใกล้มากๆแล้ว อาทิตย์อาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีการจุดเทียนมหามงคลวันที่ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นติดต่อกันเข้ามา ใครต้องการเทียนที่ช่วยดึงคนเก่ากลับมาเนี่ย จะต้องติดต่อกันเข้ามา รีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายน้ำมันว่าน ทางเราก็มีทั้งน้ำมันว่านเรียกความรัก หนุนความรักให้ดีขึ้น แพทอะแอบใช้ไปเยอะแล้ว <laughs> แต่จริงๆแล้วความรักแพทโอเค แพท แพทมีความมีมีบุญเรื่องนี้นะคะ ใช่ เนี่ยถ้าใครสนใจว่านดอกทองเนี่ยนะคะ คือตัวที่เขาเขาใช้เวลาเก็บที่ดีนะ แล้วเขาก็เป็น คือเหมือนกับทำพิธีมาอย่างดี ก่อนที่จะเอามาให้เพื่อนๆเนี่ยเขาทำพิธีแล้วทำพิธีอีกเลยด้วยซ้ำไป กว่าจะได้ว่านดอกทองตัวนี้ขึ้นมา เป็นการเรียกเสน่ห์ให้กับตัวเอง แล้วก็เรียกคนรักให้กับตัวเอง หนุนดวงให้ได้รักดีๆด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ มา ลองติดต่อกันเข้ามา แต่ถ้าใครความรักดีแล้วอยากได้เงินเพิ่มเติมก็ต้องเครือเขาหลงตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวเครือเขาหลง นี่แหละค่ะ ทำวันที่ วันเกิดของพระแม่ลักษมีเลยทีเดียว แรงมากๆนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เช่นกันนะเพื่อนๆ ใครเป็นสายน้ำหอม ต้องไม่พลาด สองตัวนี้คือ น้ำหอมพระแม่ลักษมี เมตตามหา เมตตามหานิยม ตัวนี้เลย เสน่ห์เมตตามหานิยมคือสุดยอดแล้ว เป็นมีทั้งกลิ่นมะลิและกลิ่นกุหลาบแล้วแต่ใครจะชอบเลยนะคะ หอมมากๆ แล้วก็ขวดแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ติดต่อกันเข้ามาซื้อได้เลยนะคะ หอมจริงๆ แล้วใส่ก่อนออกไปจากบ้านนะคะ ก่อนออกไปทำ Presentation ไปเจอเจ้านาย ไปเจอลูกน้อง หรือไปสัมภาษณ์งาน ไปสอบสัมภาษณ์ ไปสอบอะไรพวกนี้ต้องมีตัวนี้ติดกระเป๋าไว้นะคะเพื่อนๆ แพทเองใช้ตลอดตลอดเลยเช่นกัน แล้วก็ผ่านพิธีพราหมณ์มาจากประเทศอินเดียแล้วด้วยนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหลายๆคนก็ติดต่อกันเข้ามาแล้วสนุกสนาน ดูดวงส่วนตัวแกะดวงแกะ คนของคุณกันแบบเฉพาะเจาะจงไปเลยนะ อืม ติดต่อกันเข้ามาเลยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าไพ่ชุดนี้เนี่ยมีอะไรจะบอกเรานะ ไพ่สวยแต่พลังงานไม่สวย ใบแรกก็อึดอัด พลังงานแห่งความอึดอัด กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทำไมคุณรู้สึกว่าคุณติดกับ ไม่ว่าจะติดกับกับคนคนนี้ หรือว่ามัน มัน มันเป็นพลังงานที่แบบ โอ้โห คุณจะ จะ move on ก็ไม่ได้ จะถอยหลังกลับไปคบเขาอีกก็ไม่ได้แล้ว คือแบบว่า ถามว่าความหวังอันสูงสุดของคุณคือการ move on ได้ คือการจบ คือการเห็นแสงสว่างสักที มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อะไรวะ งงๆ คือจบแบบงงๆ ก็เป็นไปได้นะคะ กับคนคนนี้ เหมือนกับว่าอยู่ดีๆ ก็ ก็มาตัด ตัดชุบ ตัดชาบเลิกกันขึ้นมา คนของคุณเนี่ยมีอาการติดนู่นติดนี่ได้นะ ติด หนัง แบบผู้ใหญ่ หรือติดการพนัน หรือติด สารเสพติด ก็ได้ เนี่ยคนคนนี้เหมือนเขายังติดเพื่อน ติดเกม อ่า ติดได้หลายอย่างเลยค่ะ เขายังมีการแบบว่ามีความ มีความติดติดอะไรของเขา เขายัง ยังออกไปไม่ได้เหมือนติดบ่วงกรรมก็ได้นะ เออ เหมือนออกไปไม่ได้จาก จากพลังงานตรงนี้ จาก จากกรรมของเขาเนี่ย เออ เขาเป็นพลังงานของเด็กได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจเด็กมากเลย อาจจะเป็นเฒ่าทารกก็ได้บางคน เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วโอ๊ย ทำตัวเหมือนเด็ก สิบเจ็ด สิบแปด อย่างเงี้ย เออ คือแบบคุณอึดอัดกับพลังงานของเขา เขาอยากจะเป็น เขาอยากจะไปโลดแล่นอยู่ดีๆก็มาบอกเลิกคุณเพื่อที่จะไปโลดแล่นอย่างนี้ก็ได้นะ เออ จากไปอยากไปมีชีวิตอิสระ อยากจะแบบ ถามว่ารู้ไหมว่าทำตัวทำอะไรอยู่ ก็บางทีก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน บางคู่บางคนนะคะ เขาเป็นคนหัวดื้อ ครบสูตรค่ะ ทั้ง ทั้งน่าเบื่อ ทั้ง ทั้งเด็กจะดื้อ แล้วก็หัวดื้อ แล้วก็มีพลังงานของคนความเป็นเด็กดื้อบะอ้าว บางคนเจ้าชู้ด้วย นี่ครบเลยนะคะ ครบเลยพลังงานวันนี้ เจ้าชู้มีคนอื่นหลายๆคนในความสัมพันธ์เป็นไปได้มากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว มากกว่าคุณแล้วก็มากกว่าคนที่คุณรู้ด้วยซ้ำไป เนี่ยมันเป็นการแบบว่าคุณอาจจะตัดจบหรือเขาอาจจะมาบอกตัดจบกับคุณแบบ ชับๆแบบที่แบบตกใจแบบงงๆ แพทว่ามีความรู้สึกว่าคุณเองเหมือนโดนเตะปลั๊กอะค่ะ คือแบบงงเพราะว่า คือสร้างฝันกันมาแล้วบางคนสร้างฝันที่จะแต่งงาน บางคนสร้างฝันที่จะมีธุรกิจร่วมกันทำงานร่วมกันอะไรโหคือแบบ อย่างดีแล้วอยู่ดีๆเขาก็มาเป็นคนที่แบบ <coughs> ตัดคุณอย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่อะคุณมีในความรู้สึกคุณคุณรู้สึกเจ็บปวดมากๆ คือตอนที่เขาดีเนี่ยเขาเคยดีมากๆเลยนะ แล้วคุณก็ยังที่ move on ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าคุณไปนั่งเฝ้าคิดถึงสิ่งดีๆที่เขาเคยทำให้คุณ มันทำให้คุณเหมือนติดสารเสพติดอะคุณก็กระติดเหมือนกันคุณติดเขาค่ะ คุณติดเขาคุณติดพลังงานของเขา ถ้าเกิดแบบเขามาแบบ กดลงกดไลค์กดใจกดอะไรอย่างเงี้ยคุณจะแบบมีความสุขดีใจ คุณเองก็แบบสองจิตสองใจเขาเองก็สองจิตสองใจว่า ว่าเขาทำถูกไหมเนี่ยที่เขาที่เขาเลิกจากคุณไปเนี่ยอ้าวคนคนนี้เขาสองจิตสองใจเหรอคะ เขาเป็นคนสองจิตสองใจเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาทำถูกหรือเปล่าที่ทำที่ที่บอกเลิกกับคุณไปอะเขาเริ่มเริ่มเริ่มคิดว่าคุณจริงๆแล้วเป็นได้เป็นทุกๆอย่างในชีวิตของเขาเลย เป็นทุกๆอย่างเป็น คนที่ให้มาตลอดให้เงินให้ทองให้ความรักให้ความรู้ไกด์เขาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย แต่ว่าเขาก็ดื้อไง ความสัมพันธ์คุณและเขาตอนนี้เหมือนเหมือนโดนฟรีซนะคะอยู่ตรงกลางระหว่างที่แบบว่าไม่รู้จะทำยังไง แพทมีความรู้สึกว่าคุณ รักเขาไหมก็รักจะ move on ไหมก็ยังทำไม่ได้อืมอยากไปไหมก็อยากไปโอ้โหอึดอัดเหมือนไพ่ใบแรกเลยค่ะอึดอัดขั้นสุดเนี่ย สงสารจังเลยอ่ะ มีการพูดคุยกันเรื่องนี้แล้วกับเพื่อนกับคุณอาจจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนไปปรึกษาหมอดูไปปรึกษาแบบ หมอจิตวิทยาคือแบบพูดจนเพื่อนหลับอะค่ะ แบบเป็นร้อยรอบแล้วอ่ะ อืม แพทมีความรู้สึกอย่างนั้นอะแต่ยังไงมันก็ยังแพทคิดว่าคุณยังไม่เคลียร์ คุณยังงงกับความสัมพันธ์นี้อยู่อ่ะ อืม ถ้าถามว่าตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ เขาขี้เหนียวค่ะ ตอนนี้เขากลัวเงินหายค่ะ เขางกมากเลยตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาใช้เงินไปเยอะมากมาย เขาเลยตอนนี้เขาเป็นคนที่แบบเก็บเงินเก็บทอง เก็บคำพูด เก็บตัว เก็บได้หมดเลย เก็บทุกอย่าง เขาเก็บตัวด้วยนะ เขาจะไม่ค่อยพูดกับใคร หรือว่าเขาจะไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใคร เขาจะไม่ไป ไม่เหมือนเราอะเราจะเอาคำพูด เราจะไปเมาท์มอยให้เพื่อนๆฟัง หรือว่าจะแบบต้องแบบ คุยกับหมอดูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุยกับไพ่อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะบางคน แต่ว่าของเขาเนี่ยเขาจะไม่คุยกับใคร เขาจะแบบเงียบๆขรึมๆเก็บตัว ผู้หญิงได้ผู้ชายได้ แอล จี บี ที คิว ได้นะคะ คนนี้เขาค่อนข้างเก็บตัวเก็บเงินเก็บทองเนาะเพราะแล้วเขาก็รู้สึกมากเลยว่าคุณน่ะ คงไม่เอาเขาแล้ว คนตัดเขาแล้ว เออ ตอนนี้เขามีความรู้สึกอย่างนั้นมาก ๆ เลย ไม่รู้ว่าอ่ะคุณไปทำอะไรให้เขารู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่า อาจจะบล็อกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ จริง ๆ แล้วเขาถามหืม ไม่อยากจะพูดคำนี้เลย ถามว่าเขายังมีความรู้สึกถึงคุณไหม เขาก็ยังมีความรู้สึกให้คุณ เขายังรู้สึกรักแหละ เขายังมีความรู้สึกความผูกพัน ความคิดถึง ให้กับคุณอยู่นะคะ เขาถึงในความเงียบของเขาคืออะไร ในความเงียบของเขาคือเขาเองเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่บ่อยๆ อยู่เรื่อยๆ เสมอๆ เหมือนกัน คุณยังคิดถึงเขาเลย แล้วเขาก็ไม่คิดถึงคุณได้ยังไงล่ะ เขาก็คิดถึงคุณแต่เขาพยายามไปสร้างอนาคตสร้างตัวเองสร้างชีวิตของเขานะ ตอนเนี้ย ถ้าถามว่าเขาเป็นยังไง อ่าไหนดูต่อสิ คือเขาเขา เขาพยายามตัดสินใจที่จะเลือกตัวเขาเอง อืม น่าเกลียดเนาะ อาจจะเห็นแก่ตัวไหม เออ ถ้าเขาเลือกตัวเขาเราก็เลือกตัวเราค่ะ move on ค่ะ หาผัวใหม่ <laughs> แต่แพทมีความรู้สึกว่าเขาเขาเลือกตัวเขาเองก่อน เขารู้สึกว่าเขายังมีหลาย ๆ อย่างที่เขายังต้องทำ หลาย ๆ อย่างที่เขายังยังอยากจะ accomplish เนาะ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะอยากจะไปทำตรงนั้นก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม ก่อนที่เขาจะลงหลักปักฐานกับคุณ หรือว่าลงหลักปักฐานกับใคร คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะคิดถึงเรื่องอนาคต เขาพยายามเป็นผู้ใหญ่นะ โอ้ยถึงว่าว่าพลังงานเด็กแต่เขาก็พยายามเป็นผู้ใหญ่อะนะจ๊ะเขาอยากจะมีวันหนึ่งเขาก็อยากจะมีครอบครัวที่ดีเหมือนกัน อืม อยากจะมีครอบครัวที่ดี อยากจะ อยากจะมี คน ที่เป็น partner ในชีวิตใน life ในชีวิตของเขาอะนะคะ ที่ดีเช่นกัน คนนี้เขาก็เขาก็คิดสูงหวังสูงนะ ถามว่าเขาชัวร์ไหมว่าใช่คุณหรือเปล่า เขายังเขายังสองจิตสองใจ คนนี้สับสนในตัวเอง เขายังสองจิตสองใจอยู่ว่าใช่คุณหรือเปล่า เขาไม่แน่ใจนะ ความสัมพันธ์เนี้ย อืม ถามว่าเขาเจ็บปวดไหม ที่เขาทิ้งคุณไป มาก ๆ ค่ะ เขาเจ็บปวดแน่นอน เขารู้สึกแหละ อืม ถึงแม้บางคนบอกว่า โอ๊ย เขาไปมีคนอื่นแล้วค่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คนเรามันไม่ใช่พระอิฐพระปูนเนาะ คนเรามัน มัน มันเป็น ความผูกพันที่ทำอะไรกันมาหลาย ๆ ครั้งนาน ๆ เขาก็ยังมีคิดถึง เขาอยากจะติดต่อหาคุณด้วยนะ เขาอยากจะติดต่อหาคุณ เขาอยากจะข้อความหาคุณ ณ ตอนนี้ เขาคิดถึงแต่เรื่องดี ๆ ที่คุณเคยทำไว้ให้กับเขา ที่คุณเคยให้ความทะนุถนอมให้กับ เขา แล้วก็พลังงานดี ๆ ที่คุณเคยหยิบยื่นเนี่ย ตอนเนี้ยเขาก็กำลังคิดตรงนั้นมาก ๆ เลย นะคะ แล้วดูสิ ขอ อ่า อีกสองใบสุดท้ายว่าเขาจะ take action อะไรไหม แพทว่าจะ take นะ จะ take แต่ใช้เวลานิดนึง ไหนเจ้าปอน take จะใช้เวลานานนานคนเนี้ย กว่าจะกว่าจะ take action หรือว่าจะกลับเข้ามาคุยหาคุณ หรือว่าข้อความหาคุณทักคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือเผลอๆโผล่มาหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ อืม ระวังนะจ๊ะ บางคู่บางคนนะจ๊ะ แพทเพิ่งเพิ่งบอกคนหนึ่งไปเนาะ แพทคุยกันกับเขาคนคนนี้ที่ดูดวงกันมา หลายเดือนแล้วนะคะ อ่าสามเดือนได้ แล้วเขาก็แพทก็บอกว่าเดี๋ยวระวังเขาคนคนนี้จะมาแบบแปลกๆนะ คนคนนี้จะมากลับมาแล้วก็จะกลับมาแบบแปลกๆแพทพูดกับเขาย้ำมาสามเดือนแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าวันนี้เขาข้อความมาแล้วก็บอกว่า เขามาแปลกจริงค่ะ เขาส่งเงินมาให้โดยที่ไม่พูดอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยคุณรู้ว่าคุณคือใคร <laughs> ส่งเงินมาให้โดยที่ไม่พูดอะไรเลย อุ๊ย อย่างนี้ก็ดีนะเพื่อนรวย <laughs> เอาเอาตังค์ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะได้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 การ ติดต่อจากเขาแบบส่งเงินมาให้แบบนี้บ้างนะคะ ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสค่ะ เขายังไม่ไม่ได้ตัดคุณออกจากชีวิตเลยทีเดียว ใช่ ถึงแม้ว่าเขาจะไปบางคู่บางคนบอกว่าไปมีคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแพทคิดว่าคนนี้ยัง ยังไม่ตัดพลังงานของคนคนนี้นะคะ ยังไม่ตัดคุณออกจากชีวิตโดยโดยโดยเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยยังยังกุมคุณอยู่ยังมีคุณไว้อยู่ในชีวิตในจิตใจของเขานะคะ โอเคเพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวว่าคู่ของคุณจะติดต่อมาหรือเปล่าเนี่ย ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆแล้วจะได้มาดูกันว่าคู่ของคุณจะเป็นอย่างไร เจอกัน วันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ คุณนายค่ะ